Weapons clip ครับวันนี้มาพบกับปืน CZ 75 Compact ครับ อัน
แม็กต่อได้เลย
โอ้ที่สุดเลย
นี้เป็นสีบอลครับ บอลทอง
รุ่นนี้ วันเดียวกันซื้อมีสองคนแต่เอากรุงเทพ คนล่มคน
Made in Czech Republic ครับ
ล่ม
อันนี้สวยครับสวย
กับผม สองบอก
อันนี้กี่ปีแล้วครับ
คนจะคอยอ่ะ
ประมาณ10 ปีประมาณ15-16 ปีละ
คอยกัน
อันนี้ปืนกระบอกนี้15-16 ปีแล้วครับ น้ำหนักมันสักเท่าไหร่กิโลอะ
เอายกก่อนเออลองยกก่อน แบบนี้นะ
คือเอาไว้ ชั่งเหรอ
อันนี้ถ้ายิงอีนะถ้ายิงถือว่าเขาอยากให้เป็นออโต้เนาะยิงอีเนาะนี่นะ อันนี้กับนี้ยิงได้แล้วนะ ถ้าขึ้นไกลก็ยิงปุ๊บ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 เหมือนปืนธรรมดาเนี่ยเด้อปืนโน่
อ๋อมันมีตัวรถจริงอะ
ผมเน็ตรถอย่างนี้
จ้ะ
ถ้ามันเป็นทางอันถ้าเป็นของสมิธนี่
หนึ่งไอ้เนี่ย
ถ้ารถเซฟไกลลงปักคนเดียวเลยนะ
แต่บัซับถึงนะ
บัซับ
ปืนมี
เออแล้วก็ยิงต่อไปได้
มันลงคนเดียวปักเลยนะ ผมได้ลงเนี้ย
อันนี้ก็เหมือนกันนะกะ
แล้วมันจะมีลักษณะคนเนี้ยฮะ
นี่เหมือนกันนะกะ
สภาพสวยเลยครับ
นี่ก็ ลง
CZ
ปั๊บแต่บ่ถึง
ลงปัก
Compact
มันสมิธ
บ่ถึงแต่เขายิงต่อไปได้
ยิงได้อันนี้ถ้าผมจะใจนะ ผมมาแง้งไว้นะ ถ้าผมมาเซฟนะถ้าเซฟก็เซฟได้นะถ้าเซฟมันจะแง้งไง เซฟมันแง้งแต่ว่าถ้าเขาจะยิงต่อเลยเนี้ยยิงเหมือนลูกโม่เนี่ยเอาลงขึ้นยิงเลย
เนี่ย
ปืนแต่ละอย่างได้อย่างนั้นมันแม่คนน้อยคนน้อยคนน้อย
อ๋อนี่มันตีไม้เลขตีลำกล้องครับนี่เลยเนาะตัวนี้มันอะ
กทก็
ฮะ
ไปปุ้นไปแบบบอกนี้ตีอัน
กทกะ
ไหน
แถมบอกหนึ่งสมิธก็ผมไปตีปุ้นอ่ะผมไปอัน
กทนี่นะผ่านกรุงไทย
น่ะ
ผมไปตีปุ้นอ่ะอัน ผมไปตีเองก็
CZ75 Compact
ผมไปตีไออัน ตีเองก็ผมเคยไปกองแปบผมเตือนนะผมก็ไปกองแปบนะ เอาปืนไปได้ปืนได้ปืนแป๊บ
ยาวหน่อยนะ ความยาวของปืน ยังวัดจากไหนเนี่ย
นี่นิ้ว เฮ้เฮ้
ปืนนี้ปืนเปิ้นนับลำกล้องอย่างเดียวกัน
ลำกล้องเนาะ
ลำกล้องกัน กล้องแบบนี้กัน 3 ครึ่งนะ
เนี่ย เนี่ย
3 ครึ่ง
3 นิ้วครึ่งเนาะ จากนี้ไปเลยเนาะ
ครับ ลำกล้อง 2 เมตรครึ่ง
ราคาตอนนั้นตอนนี้นี่
ตัวนี้สามนี่39,000
อันนี้39,000 15 ปีที่แล้ว
แต่เดียวเราขึ้นแฮม
39,000
บัดนี้
39,000นี่คือรถไปกรุงเทพคนเดียวนะไปตอกไปเสี่ยงกาตอกไอ้อันทะเบียนปืนเห็นเท่าไหร่ผมจำได้ละไปตอกที่อันกองปราบอะ
นี่ กล่องปรับ
ที่ตรงข้ามกับไอ้ เซ็นทรัลลาดพร้าวอะ ไปพลาคนเดียวไปกองปราบคนเดียวนะไป บอกฮุตี้อะเหมาแท็กซี่อย่างเดียว
ตอนนี้ประมาณสัก5-6 หมื่นเนี่ย
ราคา แน่ตลาดที่มัน86,000
86,000โอ
ว่า 68,000ว่า86แต่ว่าตัวสมิธน้อย86,000
้ CZ ครับ75 compact เล็กล้วนเนาะ
เหล็กล้วน
เล็กล้วนเนาะ
เหล็กล้วน
แต่มันดี
เหล็กล้วนตัวนี้
นี่มันกอก
ต่อแม็กได้เด้อ
นี่มันกอกนะ
แม็กต่อได้นะ อันนี้13+1ต่อได้เห็น
ครับผม CZ ครับ แนะนำปืนครับอันนี้ปืนมีทะเบียนของจริงนะครับ
พอนจะปล่อยอ่ะ
ฮะ
จะปล่อยอ่ะ
เอาบอกไว้บอกไว้บอกไว้
โอเคครับผม